บางคนก็อยากมีชีวิตที่สงบเรียบง่าย ไม่ต้องยุ่งกับใครให้วุ่นวาย บางคนก็อยากมีชีวิตที่โลดโผน ท้าทายสนุกสนานจนวันตาย บางคนก็อยากมีชีวิตที่มากเรื่องราว ถ่ายทอดและแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ ไม่ว่าคุณจะอยากมีชีวิตแบบไหน การเดินทางสามารถให้คำตอบคุณได้ เพราะมันจะทำให้คุณได้สัมผัสกับความสงบ ความท้าทาย และเรื่องราวระหว่างทาง จนหลอมรวมเป็นประสบการณ์ชีวิต ที่คุณสามารถจะแบ่งปันให้กับผู้อื่นก็ได้ หรืออยากจะเก็บไว้เงียบๆคนเดียวในความทรงจำก็ยังได้
ฝนตกแล้วทุกคน ไม่มีที่หลบเลย เข้ามาหลบตรงนี้ก่อน ไป เดี๋ยวเราไปกิน หาอะไรกิน มาม่ากินมาม่าก่อนแล้วกัน ไป สวัสดีครับ ขอเข้ามาหลบฝนในนี้หน่อยนะ <laughs>
ผมออกจากจุดกางเต็นท์บนดอยเปเปอร์ได้นิดเดียวฝนก็เทลงมา เพิงเล็กๆร้านค้าแถวนั้นช่วยผมไว้ ในวันที่ฝนพรำบรรยากาศชวนเหงา การได้อะไรร้อนๆสักถ้วย มันก็ช่วยให้เหตุการณ์ที่ดูไม่เป็นใจดูดีขึ้นมาได้บ้างนะ ทุกครั้งที่ผมออกเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ผมไม่อยากให้ฝนตกเลย เพราะนอกจากจะทำให้ข้าวของเปียกแล้ว มันยังรวมถึงทัศนวิสัยในการมองเห็น และอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากถนนที่เปียกแฉะ โค้งต่างๆถูกดินที่ชะลงมาจากไหล่เขาเพิ่มความอันตรายขึ้นไปอีก ผมต้องค่อยๆไหลรถลงมาอย่างระมัดระวัง มอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้อาจจะไม่เหมาะสำหรับที่แห่งนี้ เพราะไม่มีเกียร์ในการทดเวลาลงเขา และการเบรกล้วนๆเนี่ยมันก็เสี่ยงจนเกินไปผมลงมาถึงถนนหลักทางหลวง 105 มุ่งหน้าสู่ท่าสองยางจังหวัดตาก ฝนก็ดูเหมือนจะไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลย และหนักขึ้นเรื่อยๆ เพิงเล็กๆริมถนนช่วยผมไว้อีกแล้ว บทเรียนหนึ่งที่ผมมักได้จากการเดินทาง คือความไม่แน่นอนของเหตุการณ์ต่างๆ ที่สามารถจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับเราก็ได้ แผนการก็ส่วนหนึ่ง เหตุการณ์ก็ส่วนหนึ่ง และประสบการณ์คือส่วนที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง การนั่งคิดวางแผนกับการออกไปใช้ชีวิตจริง ให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันสิ้นเชิง และคงเปรียบเทียบกันไม่ได้ มันเป็นส่วนประกอบของความทุกข์และความสุขปะปนกัน ทุกข์เมื่อเหตุการณ์ไม่เป็นดั่งใจ สุขเมื่อเหตุการณ์เป็นดั่งใจ วนเวียนอยู่อย่างนั้น และในวันที่ฝนพรำบรรยากาศชวนเหงา การได้อะไรร้อนๆสักแก้ว ช่วยให้เหตุการณ์ที่ไม่เป็นดั่งใจดูดีขึ้นมาได้
ทุกคน และนี่ก็เป็น วัดพระธาตุมณีศรีสยาม ก่อนถึง ท่าสองยาง ตัวเมืองท่าสองยางนะ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาพอดีผ่าน แล้วก็แวบแบบเหลือบไปเห็นแล้วก็ขี่รถริมน้ำเมยชิลๆของเราไปเรื่อยๆนะ แล้วเราก็เห็นวัดนี้ปุ๊บเราก็เอ้ยลองเลี้ยวเข้ามาดู โหสวยจังเลยอะ เป็นวัดที่ตั้งอยู่กับริมน้ำเมยแล้วก็ริมถนน 105 นะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินดู รอบๆกันดีกว่า หลังจากที่ฝนกระหน่ำตกลงมาหนักมากตอนนี้ก็เริ่มมีแสงแดดแล้วไป เราไปเดินดูกัน สวยดีอะ กล้องสวยๆกันเร็ว3คนเลย 1 2 3 สวัสดีค่ะ <laughs> ห่อเดียว กินเป็นเปล่าทาโร่รู้จักไหม ไหม เดียวทำไงห่อชื่ออะไรครับบอกก่อน ชื่ออะไร ภาวินี ชาลินี ลาลิตา ไม่แบ่งกันนะเพราะว่าพี่มีแค่
คืนนี้ผมได้ที่พักใกล้ชุมชนบ้านแม่ตะวอจังหวัดตาก วันนี้ถือว่าหนักเอาการสำหรับการขี่ตากฝน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะ ในเมื่อทุกอย่างมันอยู่ในหัวแล้ว ก็อย่าปล่อยให้มันหายไป โคโค่ชาแนล
สวัสดีทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่าสองยางจังหวัดตากเช่นเคย คือเมื่อวานเนี่ยโอ้โห เรียกว่าขี่มอไซค์เหนื่อยมากเลยเพราะว่าฝนตกหนัก เราต้องจอดแวะจอดอะไรใช่ปะ ก็ พอได้เข้าที่พักปุ๊บก็รู้สึกว่าแบบ สบายได้อาบน้ำอุ่นๆ วันนี้เราจะข้ามไปฝั่งพม่า แต่ว่าเป็นรัฐของกะเหรี่ยงนะเป็นรัฐอิสระ ซึ่ง ตอนนี้เขาบอกว่ามันก็มีความขัดแย้งภายในกันอยู่ระหว่างทหารพม่ากับทหารกะเหรี่ยงนะ เราก็หวังว่าการข้ามไปฝั่งนู้นครั้งนี้คงจะไม่เกิดอะไรกับเรา คือเราจะมีพี่ไกด์พาเป็นเจ้าถิ่นนะ พาไปเที่ยวในจุดที่คนไทยชอบไปเที่ยวกันพวกเจดีย์สวยๆต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ค่าผ่านค่าข้ามไปที่นู่นนะข้ามเรือเนี่ย20 บาท แต่ว่าค่าไกด์เนี่ย 1,200 บาทนะ หมายถึงว่ามอไซค์คนเดียวนะ ถ้ามากันเป็นกลุ่มเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมากันเป็นกลุ่ม เขาก็จะนั่งรถกระบะกันไปเหมาคันกันไปคันละ 2,500 แต่เรามาคนเดียวเราไปกระบะคงไม่คุ้ม เราก็เลยลองถามเขาดูว่า เอ้ย ถ้าเป็นมอไซค์เนี่ยได้ไหม ก็กลายว่าเดี๋ยวเราซ้อนมอไซค์ กัน เข้าไปบุกตะลุยกันในนั้น คือการเข้าไปในรัฐกะเหรี่ยงเนี่ย มันก็ไม่ต้องใช้วีซ่าอะไรเลย พี่ไกด์เนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ติดต่อผ่านทางให้กับเรา เรามีหน้าที่จ่ายตังค์ให้เขาอย่างเดียว ก็ถือว่าง่ายนะ เราจะข้ามกันที่ท่าแม่ตะวอ ท่าแม่ตะวอเนี่ยอยู่ในอำเภอ ท่าสองยางแหละ ก็ถ้าเสิร์ชหาใน Google เนี่ยก็จะเห็นเลยว่า เป็นท่าน้ำที่ข้ามฝั่งไปก็เป็นพม่านะทุกคน ก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นยังไง โอเคป่ะ เดี๋ยวเรานัดพี่เขาไว้ตอน 9 โมง เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าป่ะ เอาละทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าเรือแม่ตะวอ เดี๋ยวเราก็จะจอดมอไซค์ไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยว ข้ามเรือไปฝั่ง พม่ากัน ตอนนี้น้องไกด์เขามารอเราตรงนี้แล้ว นี่คือบรรยากาศท่าเรือ สวยงามมาก แสงแดดเริ่มมาละ ไปกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไป เดี๋ยวเราข้ามเรือกัน ข้ามเรือ 20 บาทใช่ไหม โอเค ไป อันนี้ก็คือน้องไกด์ของเราที่จะพาเราไปเที่ยว <laughs> น้องที่จะพาขี่มอเตอร์ไซค์ป่ะหรือไม่ใช่ ว้าว ไปไปไปขึ้นเรือขึ้นเรือกัน ทางไหนสีเขียวนี่นะ โอเค โอ้ตื่นเต้นนะเนี่ย
หลังสงครามโลกครั้งที่2ที่สิ้นสุดลงได้3ปี พม่าก็ได้รับเอกราชจากประเทศอังกฤษเมื่อปีพ.ศ. 2491 และในปีเดียวกัน ความขัดแย้งภายในก็ได้ก่อตัวขึ้นระหว่างรัฐบาลพม่ากับรัฐกะเหรี่ยง กินเวลายาวนานจนถึงปัจจุบันปีพ.ศ. 2567 ซึ่งถือเป็นสงครามกลางเมืองที่ยาวนานที่สุดในโลก ที่ชาวกะเหรี่ยงได้ต่อสู้เพื่อได้เอกราชจากพม่านานถึง 76 ปีและการเดินทางของผมในครั้งนี้ ก็ไม่มีใครรับประกันความปลอดภัยได้ 100%
ตอนนี้ก็ข้ามมาฝั่งพม่าแล้วไป อ๋อตื่นเต้นจัง ไม่เคยข้ามมาฝั่งทางด้านนี้เลยแม่ตะวอ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แลกตังค์หน่อย
เอา20,000นะ ถ้าให้210 บาทนี่ได้
210 บาทเหรอ200ถ้า200ล่ะ ก็20,000เหมือนกัน เหรอ ต้อง10 บาทด้วยเหรอไม่มีเศษอะดิ เดี๋ยวมาแลกคืน มันไม่ได้ใช้อะไรมากอยู่แล้วนี่ใช่ปะกินข้าวอย่างเดียว200ได้อะไร
18,000
อ๋อเหรอ 8ครบเปล่าครบนะ นะ โอเค โอเค
บ้างก็ไม่แนะนำให้ข้ามมาเพราะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย บ้างก็บอกไม่มีอะไรน่ากลัวเพราะมันอยู่ห่างไกลจากจุดอันตราย แล้วคนแปลกหน้าอย่างผมจะเชื่อใครล่ะ ในเมื่อสารที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งข้อเท็จจริงและความรู้สึกส่วนตัวก็ได้ แต่ความรู้สึกของผมตอนนี้มันเป็นพลังงานบวกปราศจากความกังวล งั้นผมเลือกฝั่งนี้แล้วกัน
ง่วงนอนอะไรเพิ่งตื่นแน่เลยเนี่ย เพิ่งตื่น สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับกันเร็ว สวัสดีครับ ไป ลุย ทำไมขนมแล้วฟังรู้เรื่องอ่ะ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรชื่ออะไร และเราก็มาถึงที่แรก ของการมาเที่ยว ต่างประเทศนะ ที่นี่ก็คือ เจดีย์พระธาตุตะกอสีทองอลามสวยเลย เราขี่มอไซค์กันมา 2 ชั่วโมง อยากบอกว่าโห ตับไตม้ามไส้พุงเนี่ย โอ้โห ลงมากองอยู่ที่พื้นเลย เหลือแต่หัวใจเท่านั้นนะที่ยังอยู่ที่เดิมอยู่ที่เธอนี่ล่ะ โอ้ เรามาถึงที่นี่ก็ 10 โมงกว่า 10 โมงครึ่ง แดดแรงละ สวยจังเลยป้าเดี๋ยวเราเข้าไปเดินชมภายในกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้าง พระธาตุตะกอ เจดีย์พระธาตุตะกอเขาบอกว่า เป็นสถานที่ที่เขาทำจำลอง มาจากเจดีย์ชเวดากองที่พม่านะทุกคน ลืมบอกไปที่เนี่ยเวลาเขาข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ที่เนี่ยคนส่วนใหญ่นะเขาจะกินมังสวิรัติคือเขาจะไม่กินผัก เอ้ยเขาจะไม่กินสัตว์กันเนื้อสัตว์ นะ โอ้สวยจังเลยทุกคน <laughs>
ผู้นำกะเหรี่ยงอยู่ที่ประเทศกะเหรี่ยงเนี่ยอยู่ที่ชายแดน
ผู้น
ผู้นำกะเหรี่ยง
ำกะเหรี่ยงนะอ๋อโอเค
เนี่ย คนนี้
คนนี้เป็นคนสร้าง
คนนี้คนสร้างในครอบครัวของเขา
อ๋อ
อันนี้มันอยู่ชายแดนที่เขาคน
ชื่อว่าอะไร
ชื่อหมอชิดู
มองชิตู
เป็นกะเหรี่ยง
อ๋อเป็นกะเหรี่ยง
ทหารกะเหรี่ยงอันนี้ลูกชายคนโต
เป็น
อันนี้เมียคนนี้คนที่สองคนนี้
อ๋อ โอเค โอเค
คนที่สองที่มี
เขาเป็นคนสร้างเจดีย์นี้เลยใช่ไหม
เจดีย์เนี่ย
โอ้ครับแล้วครูบา
เจดีย์คนนี้
นี่คือครูบาอะไรครับ
นี่เป็นหลวงพ่อสุสนะ
หลวงพ่อ สุสุนะ
อันนี้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยประเทศกะเหรี่ยงเนี่ย
อ๋อใหญ่ที่สุดที่สร้างถนนนะที่สร้างถนนมา
สร้างถนนสร้างนั่นนี่ที่พี่มาเนี่ยหลวงพ่อนี่แหละ
อ๋อหลวงพ่อองค์นี้เป็นคนที่มีเจดีย์ข้างๆถนนอ่ะ
เยอะๆเขานั่นตรงเนี้ย
อ๋อหลวงพ่ออุสนะ
อุตุสนะ
อุตุสนะ
เรื่องราวสมัยพุทธกาล ถูกถ่ายทอดเป็นภาพวาดบนผนังห้องภายใต้พระธาตุตะกอแสดงให้เห็นถึงความเลื่อมใสและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ที่นี่นอกจากจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามสำหรับบ้านพี่เมืองน้องของชาวไทยอย่างผม คำว่าศรัทธา แม้จะเป็นนามธรรมแต่ทว่าทรงพลังยิ่งนัก สำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ต้องดำรงอยู่ด้วยจิตวิญญาณ สถานที่แห่งนี้เพิ่งถูกสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2565 อยู่ลึกเข้ามาจากพรมแดนไทยประมาณ 40 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากเมืองหลวงประเทศพม่าเนปิดอร์ประมาณ 500 กิโลเมตร เส้นทางที่นี่ยังไม่ชัดเจนบน Google Map ทำให้การเดินทางต้องอาศัยคนท้องถิ่นในการนำทาง การตัดสินใจของผมในครั้งนั้นทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ เพราะชีวิตของเราบางครั้งก็อาจจะมีโอกาสในการทำบางสิ่งบางอย่างได้แค่ครั้งเดียว ผมอาจจะไม่อยากมาแล้ว รัฐกะเหรี่ยงอาจจะปิดประเทศ หรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างที่ทำให้ผมไม่ได้มาที่นี่ การตัดสินใจทำอะไรสักอย่างบนพื้นฐานของความกังวล ความกลัว ความไม่สบายใจ นั้นคงต่างกันโดยสิ้นเชิง กับการตัดสินใจบนพื้นฐานของความผ่อนคลาย และความสบายใจ
ทุกคนและนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่า เจดีย์ตอแตะปลอ ไม่รู้เราออกเสียงถูกหรือเปล่านะก็จะเป็นเจดีย์ สีขาวๆเรียงกันมันจะเป็นทางเดียวกับทางที่ไป เจดีย์ดอกบัวสีทองทองอะนะ เดี๋ยวเรา ถ่ายรูปตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็ไปหาอะไรกิน นะทุกคนป่ะ
มนุษย์แต่ละเผ่าพันธุ์ล้วนมีความเชื่อและวัฒนธรรมที่ต่างกันออกไป คนที่นี่มีความเชื่อว่าการสร้างเจดีย์น้อยใหญ่ตามกำลังศรัทธานั้นได้บุญยิ่งนัก บ้างก็สร้างเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา บ้างก็สร้างเพื่อบรรพบุรุษ บ้างก็สร้างเพื่อบุญกุศลของตนเอง เราจึงเห็นเจดีย์จำนวนมากขึ้นเป็นดอกเห็ดทุกหย่อมหญ้า วัดจีพยาเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างจากไม้โบราณ มีโครงสร้างภายนอกซ้อนกันเป็นชั้นๆคล้ายกับปราสาทประเทศญี่ปุ่น ด้านข้างของวัดติดกับแม่น้ำสารวิน ซึ่งถือเป็นแม่น้ำสายสำคัญทั้งประเทศไทยและประเทศพม่า แม่น้ำสายนี้แยกตัวออกจากประเทศไทยที่บ้านศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน และชื่อที่เรียกว่าสารวินเนี่ยก็เพี้ยนเป็นตาลวิน เมื่อเข้ามาอยู่ในดินแดนของประเทศพม่า
กินข้าวกันก่อน อ๋อ มีเขียนภาษาไทยด้วย แต่ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าจะมีเนื้อสัตว์หรือเปล่าข้างใน ไปเข้าไปดูกัน สวัสดีครับ อ๋อ มีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> ทำกันเองเลยเหรอคะเนี่ย โอ้ มีแต่เด็กๆ ข้าวผัดหมูไข่ดาว ร้านนี้มีเนื้อสัตว์นะ เราก็สั่งเหมือนเดิมง่ายๆ คือถ้าใครมาคนเดียวแล้วจะใช้มอไซค์เนี่ยนะ หมายถึงว่าให้น้องเขาพามาด้วยมอไซค์เนี่ย 1,200 แต่ว่าถ้าเป็นรถเก๋ง 3,000 รถกระบะ 3,500 ไอ้ที่เราบอกว่า 2,500 เนี่ย หมายถึงว่ามาถึงแค่น้ำตกจากชายแดนมาถึงน้ำตก ไม่ได้มาถึงไอ้วัดสีทองทองอ่ะ วัดตะกอ นะ นี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตให้ใหม่ ทุกคนและนี่ก็คือทุ่งเจดีย์เจ๊าซาเป็นไฮไลท์ของการ มาครั้งนี้เลยนะ ตอนนี้เขาบอกว่ามีเจดีย์ที่ทำแล้วเนี่ยประมาณ 2,777 องค์ เรียกเป็นองค์หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่า ชาวบ้านบางคนเขาก็บอกว่าเขาจะสร้างขยายต่อไปเรื่อยๆเลย ไม่รู้ว่าจะเยอะแค่ไหน เขาก็จะมีภาษาของเขาอยู่อ่ะเนี่ย ไม่รู้เขียนว่าอะไรเหมือนกันอ่ะ อ่านไม่ออก ที่นี่ก็ ถือว่าเป็นอันซีนของกะเหรี่ยงเลยเนาะ เดี๋ยวถามน้องซันชายดีกว่าน้องซันชาย น้องซันชายที่นี่เขาชื่อว่าอะไรนะคะ
ทุ่งเจดีย์เจ้าสา
ทุ่งเจดีย์เจ้าซา อ๋อเจ้าซาที่แปลว่าอะไรอ่ะมี
เจ้าสาแปลว่าหินอ่อนไง
อ๋อเจ้าซาแปลว่าหินอ่อนแต่ว่ามันก็ไม่มีหินอ่อนนี่เนาะ
มี
มีเหรอ
ที่เขาเนี่ยเป็นแผ่นเป็นแผ่น
อ๋อแผ่นที่อยู่ข้างในที่เราเห็นที่เขา อักขระอยู่นะเป็นหินอ่อนแล้วที่เขาเขียนข้างในนะข้างในนั้นเขาเขียนอะไรอ่ะเป็นภาษากะเหรี่ยงเยอะแยะเลย
พระไตรปิฎก
เป็นพระไตรปิฎกเห็นมีภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาไทยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกะเหรี่ยงใช่ไหม ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล น้องขี่มอไซค์ได้เร้าใจมากเลยขอบอก <laughs> โอ้โหขี่เก่งขึ้นเขาขึ้นดอยเนี่ยโห ตูดระบม <laughs> โอเคป่ะตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วเดี๋ยวเราเดินทางไป อีกจุดเป็นจุดสุดท้ายคือตรงน้ำตกใช่ไหม ก็เป็นทางขากลับของเราอยู่แล้วโอเคป่ะงั้นเดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็เดินทางกันเลยเนาะมันต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะไป
ทุ่งเจดีย์หินอ่อนแห่งรัฐกะเหรี่ยงจำนวนมหาศาลได้แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาอย่างแรงกล้าในพระพุทธศาสนาของผืนแผ่นดินนี้ แล้วก็ยังคงสร้างต่อไปเรื่อยๆเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น สู่สาธุชนรุ่นหลัง
ตอนนี้เราก็มาอยู่จุดสุดท้าย ของทริปนี้แล้วก็คือ น้ำตกกลูทอจริงๆน้ำตกกลูทอเนี่ยมันก็อยู่ ด่านแรกเลยแหละแต่ว่าเราไปที่อื่นก่อนแล้วเราก็มาจบที่นี่ที่สุดท้าย นะทุกคน
น้ำตกกลูทออยู่ห่างจากพรมแดนไทยประมาณ 30 กิโลเมตร และด้วยความสวยงามของน้ำตกกลูทอที่ไหลลงมาคล้ายคลึงกับน้ำตกคาลันดูล่าในประเทศแองโกลาทวีปแอฟริกา ที่นี่จึงถูกสมญานามว่าเป็นแองโกลาแห่งเอเชีย แต่จริงๆแล้วน่าจะเรียกว่าคาลันดูล่าแห่งเอเชียมากกว่า เพราะมันต้องเป็นชื่อเรียกตามน้ำตก ไม่ใช่ชื่อประเทศ ส่วนน้ำตกในแองโกลาแห่งเอเชียนั้นอยู่ที่จำปาสักประเทศลาวหรือที่เรารู้จักกันว่าน้ำตกคอนพะเพ็ง
เรียบร้อยเรามาถึงที่ ท่าน้ำริมชายฝั่งละ ก็เดี๋ยวนั่งเรือกลับ ฝั่งไทย ตอนนี้ก็4:15 นาที โห ตอนข้ามมาเนี่ย 8:30 นะ 8 โมงเช้า กับ 16 นาฬิกาก็เท่าไหร่อะ8 2 10โอ้8 ชั่วโมง ใช้เวลาอยู่ที่นี่8 ชั่วโมงเหมือนเรียนโรงเรียน1คาบเรียนอ่ะเอ้ย1วันอ่ะ1วันเรียน8 ชั่วโมง ไปข้ามฝั่งไปฝั่งโน้น สวัสดีค่ะเร็ว เอาเปล่า ไม่เอาแล้วเหรออ่ะเราเอาไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกัน <laughs> อดเลยไม่ยอมสวัสดีอดเลยอ่ะ